จารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะชัดเจนดีนะคะ
ครับ
ครับ ก็ผลกระทบทางตรงนะครับ เขาเก็บภาษีเราเนี่ยนะครับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าก็จะส่งผลกระทบต่อสินค้าที่เราส่งไปอเมริกาเนี่ยแพงขึ้น
ครับ
นะครับ ซึ่งในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าขายไม่ได้เลยนะครับ แต่หมายความว่าขายยากขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็ พอสินค้ามันแพงขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตัวที่มีผลกระทบกับเรามากกว่านั้นนะฮะ จะมาจากเรียกว่า ทางทางอ้อมก็ได้ ก็คือ ผลกระทบที่เขาเก็บภาษีทั่วโลกเนี่ยครับในลักษณะที่ เรียกว่ามากมายเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นภาษีเขาเรียกว่า universal ต่ำสุด สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็เก็บทีละประเทศแต่ละประเทศเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเขาตั้งเอาไว้ว่าจะตอบตอบเขาเรียกว่าเก็บเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าอีกประเทศหนึ่งเก็บยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นในลักษณะนี้เนี่ยมันบางประเทศอย่างจีนเนี่ยโดนเข้าไปถึงจริงๆไม่ใช่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราเข้าใจ
ค่ะ
จริงๆมันมากกว่านั้นเพราะก่อนหน้านี้ก็มีไปถึง
ครับ
หกสิบกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มประเทศอาเซียนเราเองก็โดนหนักกว่าเราทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเวียดนามเรื่องของกัมพูชาลาวเพราะฉะนั้นมันออกมาเป็นแบบนี้ก็หมายความว่าเศรษฐกิจโลกคือถ้าหากคือจริงๆตอนนี้เป็นขั้นตอนที่จะนำไปสู่การเจรจาถึงจุดหนึ่งก็คงจะไม่ถึงขนาดนี้แต่ถ้าเรามองไปโดยรอบว่าจะเจรจาอย่างไรเนี่ยก็คงจะเรียกว่ามีการลดลงไปในระดับหนึ่งก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการค้าโลกเนี่ยจะเกิดการชะลอตัวลงจะมากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับผลการเจรจาเมื่อการค้าโลกชะลอตัวลงเศรษฐกิจของโลกก็จะชะลอตัวลงนะครับในกรณีแต่ถ้าหากมันเกิดรุนแรงมากกว่านั้นหมายความว่าอย่างอเมริกาเนี่ยนะครับอาจจะเกิดเขาเรียกว่า recession และก็บางประเทศอาจจะเป็น recession ท่านผลกระทบตัวนี้ก็จะมีผลกระทบกับเราเอ่อเรื่องด้านแรกก็คือเรื่องของเศรษฐกิจการส่งออกของเราเนี่ยก็จะพูดว่ามีปัญหาเพราะว่าพอเศรษฐกิจโลกชะลอตัวลงเนี่ยส่งออกก็จะมีประเด็นปัญหาที่เรากะไว้ว่าจะขยายตัวได้ สามหรือสี่เปอร์เซ็นต์ จะไปไม่ถึงนะครับมีโอกาสด้วยซ้ำถ้ามันเกิดมีกับไล่แรงเนี่ยมีการติดลบอันนี้ที่หนึ่งสองเรื่องของเศรษฐกิจขยายตัวช้าลงเนี่ยผลกระทบอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งตัวนี้ผลกระทบอาจจะเริ่มไม่มากเท่ากับในกรณีแรกคือเรื่องส่งออกแต่ก็ต้องยอมรับว่าพอเศรษฐกิจโลกชะลอตัวลงกำลังซื้อของแต่ละประเทศก็ลดลงเพราะการท่องเที่ยวต่างก็คงจะถูกกระทบ ในระดับหนึ่งแต่ก็คงจะไม่มากมายเท่ากับในกรณีของเรื่องของสงครามการค้าของสินค้า อีกตัวหนึ่งที่มีผลกระทบก็คือด้านของจีนเนี่ยถูกเล่นงานหนักมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจีนเนี่ยผูกพันกับเราไม่ว่าส่งออกท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องการลงทุนโดยตรงนะครับค่อนข้างจะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นผลกระทบตัวนี้ก็คือ หน้าทางอ้อมต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยนะครับมีผลกระทบในเรื่องของการขยายตัวอัตราที่ลดลงอันนี้คือผลกระทบนะฮะที่ที่ที่เกิดขึ้นทำให้สินค้าของจีนเนี่ยหลั่งไหลเข้าไปพอหลั่งไหลเข้าไปก็เกิดประเด็นปัญหาเรื่องอะไรกับการแข่งขันซึ่งอันนี้หรือประเทศอื่นก็คงจะมีการตั้งกำแพงภาษีไม่ใช่กับอเมริกาอเมริกาเท่านั้นเองต่างคนต่างตั้งเพราะฉะนั้นนี้ก็จะทำให้การขยายตัวเนี่ยไม่ใช่ไปที่อเมริกาช้าลงไปยังประเทศอื่นด้วยเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นผลกระทบทั้งทางตรงทางอ้อมนะที่จะส่งผลกระทบอันแรกก็คือเรื่องของการส่งออกการท่องเที่ยวมีการชะลอตัวลงซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของเศรษฐกิจ โลกและของไทยเนี่ยขยายตัวในอัตราที่ลดลงกับอันที่สองก็คือเรื่องสงครามการค้าไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นนี้นะครับถ้ามันแรงๆเนี่ยผลกระทบจะทำให้อเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นเศรษฐกิจอันดับใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยเกิดการเรื่องของ การหดตัวหรือ recession เงินเฟ้อสูงขึ้นผลกระทบตัวนี้ก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นกับอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ เรื่องของการลงทุนนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็คงจะมีผลกระทบอีกด้านหนึ่งเพราะว่าเกิดการชะลอตัวของการลงทุนต่างก็เรียกว่าลดลงไปความผันผวนอัตราแลกเปลี่ยนความผันผวนของตลาดหุ้นที่เราเห็นอยู่อันนี้ก็เป็นส่วนของผลกระทบที่ทั้งทางตรงทางอ้อมที่จะมีกับเราครับในส่วนที่เกิดขึ้นกับนโยบายของทรัมป์ครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ การขึ้นภาษีนี้เนี่ยถือว่าเป็นการบีบหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นการแก้ไขปัญหา เอ่อ ปัญหาดุลการค้าของสหรัฐได้ไหมคะเนี่ย
เอ่อของเขาเนี่ยใช้กำแพงภาษีเนี่ยแก้หลายเรื่องครับ เรื่องแรกก็คือแก้ปัญหาเรื่องดุลการค้าสองแก้ปัญหาว่าเขาเองจะใช้เงินเยอะมากนะครับมีการประเมินว่าประมาณ สี่จุดห้า ล้านล้านเพราะว่าเขาจะมีการลดภาษีเรื่องของนิติบุคคลซึ่งลดไปแล้วในยุคแรกของทรัมป์เนี่ยจากสามสิบกว่าเหลือยี่สิบเอ็ดจะลดต่อไปเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ลดภาษีเงินได้นิติบุคคลไอ้บุคคลธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยฮะมันจะทำให้เขาเนี่ยต้องหาเงินนะครับเพราะว่า ตัวหนี้สาธารณะของเราเนี่ยขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นเขาก็หวังว่าจะใช้ไอ้ภาษีตัวนี้เป็นตัวที่จะมาช่วยอีกด้านหนึ่งก็คือว่าที่ใช้ภาษีนี้เพราะเขามองว่าประเทศอื่นเนี่ยไม่แฟร์กับเขาจริงๆเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เขาอ้างขึ้นมาจริงๆเขาไม่แฟร์กับประเทศอื่นนะฮะแต่ว่าเขามองว่าประเทศอื่นไม่แฟร์เพราะฉะนั้นอย่างนี้ต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องการติดเที่ยวการค้าที่ไม่เป็นธรรม
ค่ะ
อันนี้อันที่สองอีกอันหนึ่งที่เขาต้องการใช้ก็เพราะว่าโดยปกติเขาเล่นงานคนอื่นนะฮะด้วยวิธีการ sanction การ sanction เนี่ยมีผลก็คือทำให้คนไม่พอใจในเรื่องของดอลลาร์มากนะครับก็จะมีการเรียกว่าเล่นงานทางด้านดอลลาร์ไม่พอใจนะฮะเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าวิธีนี้ก็คือการใช้ sanction เนี่ยเป็นการเล่นงานคนอื่นโดยที่ ไอ้วิธีการเก็บภาษีนำเข้าเนี่ยนะครับ เป็นวิธีที่ดีคือเรื่องงานคนอื่นตัวไม่ผลมีไม่มีผลกระทบไม่เหมือนกับตอนกำลัง sanction เพราะ sanction เนี่ยต้องใช้ระบบของดอลลาร์คือสวิฟเป็นตัวตั้งแต่จริงๆอันนี้ก็ไม่จริงฮะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยทำให้คนเนี่ยไม่พอใจมากเพราะความไม่พอใจเนี่ยสะท้อนออกมาในเรื่องของการอะไรครับเล่นงานทางด้านดอลลาร์ไม่ไว้ใจอเมริกาอะไรต่างเหล่านี้อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ทั้งหมดแต่อีกด้านหนึ่งที่เขาเล่นงานนี้ต้องการหาเสียงภายในประเทศเพราะว่าต้องการเลยครับดึงให้มีการจ้างงานนะครับเพราะว่าแทนที่จะมาส่งออกจะต้องมาย้ายโรงงานมาที่นี่เพื่อที่จะเอาใจจากฐานเสียงที่เขาได้รับอันนี้ก็เป็นสี่สี่ประเด็นนะที่เขาใช้ตัวภาษีอันเนี้ยเป็นตัวตัวตั้งแต่อีกอันหนึ่งก็คือประการที่ห้าจริงๆแล้วที่เขาใช้อันนี้นะครับก็เพราะว่าเขาเห็นตัวอย่างนะครับที่เขาเอ่อเคยใช้จริงๆแล้วภาษีครั้งเนี้ยสูงกว่าในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่มีกฎหมายออกมาคือเทียบเท่ากับตอน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ
ค่ะ
ครับ
ประธานาธิบดีแมคคินเล่มีการใช้วิธีเนี่ยขึ้นภาษีทั่วโลกเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการรุนแรงมากที่สุดทรัมป์เองโดยส่วนตัวแล้วชอบอันตัวนี้มากจนกระทั่งมีคนบอกเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า talisman อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวซึ่งเขาบอกเนี่ยเขาเป็นการวางแผนมาตั้งแต่ต้นเลยอันนี้ก็คือสี่ห้าประการที่ทำให้เขาใช้ตัวกำแพงภาษีเป็นเครื่องมือการเล่นงานประเทศอื่นครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะแล้วสิ่งที่ภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนจะต้องมีการปรับตัวหลังจากนี้ล่ะคะ ต้องมีอะไรบ้างคะ
ภาครัฐคงจะต้องมีการเตรียมตัวเพื่อการเจรจาเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นกรอบในการที่จะนำไปสู่การกดดันเพื่อนำไปสู่การเจรจายอมให้ประเทศอื่นอ่อนข้อเพื่อที่จะลดในเรื่องของการขาดดุลนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องมีการเจรจานะครับส่วนเอกชนก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าก็ต้องข้อแรกเลยนะครับต้อง ทำใจในด้านหนึ่งก็คือเศรษฐกิจนะครับก็คงจะขยายตัวในอัตราที่ลดลงหรือบางครั้งอาจจะว่าติดลบก็ยังได้ถ้ามันรุนแรงนะฮะแต่ขณะนี้อาจจะยังไม่ต้องมองถึงแต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องเตือนเอาไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่รู้ว่าความรุนแรงขนาดไหนแต่วันที่สองก็คือว่าต้องอะไรครับต้อง ดูแลเรื่องของสภาพคล่องนะครับพอเศรษฐกิจชะลอตัวลงอันนี้ต้องคิดครับข้อสามก็คือว่าจะต้องพยายามทำการบ้านให้หนักเพราะว่าเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวลงไม่ได้หมายความว่าการค้าหยุดอเมริกามีสัดส่วนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าตอนที่เหลือก็ยังอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องถูกกระทบจากการ การโต้กันการการขี่กันทางการค้าแต่ก็ยังมีการขยายตัวอยู่เพราะเมื่อออกมาเป็นแบบนี้ก็ต้องปรับเรื่องของอะไรครับเรื่องของสินค้าว่าอะไรครับก็คือว่ากระจายสินค้าไปสู่ยังประเทศต่างๆนะครับ โดยเฉพาะพวก global South หรือต่างเหล่านี้ส่วนในตลาดที่ยังมีอยู่ก็ต้องทำการบ้านให้มันหนักหนักขึ้นอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งก็อีกส่วนหนึ่งก็คือด้านหนึ่งนะจะต้องมีการปรับเรื่องของอะไรครับเรื่องของ การขยายตัวเพราะขณะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นหลายประเทศอย่างเช่นสหภาพยุโรปกำลังขยายเรื่องเขตการค้าเสรีนะครับเราของเราก็มีการทำเขตการค้าเสรีเพราะฉะนั้นตรงนี้ทางภาครัฐจะต้องมีการเร่งในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าเขตการค้าเสรีเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถใช้ประโยชน์ก็คือว่าขายสินค้าไปยังสมาชิกของประเทศอย่างเช่นยกตัวอย่างกลุ่มที่อยู่ในตะวันออกกลางที่เรียก Gulf Cooperation ถ้าเราทำข้อตกลงด้านนี้กับทางด้านยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์เราส่งไปไม่ต้องกำแพงภาษีแต่สิ่งที่จะคู่ขนานกันไปก็คืออาจจะไปตั้งโรงงานแล้วก็ใช้แหล่งกำเนิดสินค้าในประเทศยูไนเต็ดอาหรับเพื่อที่จะขยายไปอีกห้าประเทศอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราต้องปรับคู่ขนานไปกับเรื่องของการลงทุนคู่กับเรื่องของการส่งออกและสุดท้ายถือโอกาสในการที่จะแก้ไขวิกฤตด้วยการปรับความสามารถให้สินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพดีขึ้นใช้เทคโนโลยีมาเพิ่มขึ้นแล้วก็อะไรครับมีการแม่นยำในเรื่องการหาตลาดให้ตรงกับลูกค้าเป้าหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้คือสิ่งที่เอกชนนะฮะคงจะต้องมีการเตรียมตัวรองรับกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ครับ
ค่ะอาจารย์คะเมื่อวานนี้เนี่ยทางรัฐบาลไทยเองก็ได้มีการออกแถลงท่าทีต่อการปรับขึ้นภาษีของสหรัฐนะคะ
ครับ
โดยรัฐบาลไทยเขาได้มีการส่งสัญญาณความพร้อมที่จะเข้าไปหารือเจรจากับรัฐบาลสหรัฐที่จะมีการปรับดุลการค้าให้เกิดความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายเรื่องนี้มุมมองของอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็ทุกประเทศกำลังทำแบบนี้ครับ นะครับอย่างนี้ก็คือว่าเขาเองก็ต้องการที่จะแก้ไขเรื่องดุลการค้าเพราะฉะนั้นนี่ก็สิ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับนะครับว่าอันไหนที่เราจะเรียกว่าสามารถนำสินค้าเข้ามาได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดแรงกดดันนะครับแต่แรงกดดันตัวนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องการค้าอย่างเดียวเพราะว่าสิ่งที่เขากดดันประเทศต่างๆเนี่ยนะครับก็คือกดดันในด้านของเรื่องของอะไรครับ ในบางเรื่องอาจจะเรื่องสิทธิทางปัญญานะครับอย่างในกรณีของทางทางทางด้านเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็บางเรื่องก็จะเป็นการเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎระเบียบนะครับในการที่จะเป็นอุปสรรคต่อการเข้ามาลงทุนของธุรกิจของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจทางด้านเกี่ยวกับไอทีหรือด้านต่างๆเหล่านี้นะครับอย่างบางแห่งอย่างคือไม่ใช่เมืองไทยนะอย่างในสหภาพยุโรปสิ่งที่เขาต้องการแก้แก้แวต
ค่ะ
นะครับเพราะบอกว่าจริงๆอเมริกาไม่มีแวตนะฮะเพราะฉะนั้นเขาต้องการให้ทางด้านสหภาพยุโรปแก้แวตเพราะถือว่าแวตเนี่ยเป็นตัวโครงสร้างที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับสินค้าเขาเนี่ยขายแพงเพราะฉะนั้นนี่ก็คือมิติต่างๆที่รัฐบาลนะคงจะต้องเรียกว่า
ครับ
ต้องมีการเจรจาไม่ใช่มิติทางด้านเกี่ยวข้องกับกำแพงภาษีเท่านั้นเองครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการนะครับคุยเจรจาในการแลกเปลี่ยนตัวแปรต่างมิติหลายๆตัวนะครับไม่ใช่แค่ตัวแปรตัวเดียวเพราะว่าสิ่งที่เขาบีบเราหรือบีบทุกประเทศเอาเรื่องของมิติทางด้านการเมืองทางเศรษฐกิจสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องกันหมดครับ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองนะคะขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่มาร่วมพูดคุยเช้าวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ